สวัสดีครับ สวัสดี แฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ นี่ก็มาชมผลงานเจ้าศรรามนะครับคลอดเมื่อวานนะครับ ได้เพศเมียเกิดจากแม่ชาโลเล่ครับ นี่ เป็นไงครับ ได้เพศเมียอีกครับ แม่ชาโลเล่นะครับนี่ นี่ นี่แข็งแรงมากครับ สีแดงเข้มเลยเป็นเพศเมีย โอ้ สีแดงดีมากครับนี่ ตะตะเลย นี่คลอดเมื่อวานได้ลูกสาวเกิดจากแม่ซาโลเล่ โอ้แข็งแรงเลยวิ่งเลย นี่ครับ เกิดจากแม่ชาโลเล่นะครับ ลูกสาวเจ้าศรรามครับเป็นหลาน เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับ นี่ ดูการให้ลูกครับ เกิดจากแม่ขาวนะครับนี่ สีแดงเข้มข้นเลยครับ อืมเป็นวัวลูกผสมครับพัฒนาเรื่อยๆนะครับ การถ่ายทอดเจเนติกครับ ในส่งต่อรุ่นหลานนี้ได้นิ่งมากครับ ส่วนข้างหลังนี่ก็เป็นลูกเจ้าหมูทองนี่ คลอดมาก็คลอดเองครับอัตราแรกคลอดก็ต่ำนะครับ คลอดเองแล้วก็แข็งแรงด้วยครับนี่ กินนมได้แล้วครับ วิ่งเลยทีนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับลองไปค้นหาแล้วก็ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับนี่ สีแดงเข้มเลยครับ กินนมได้แล้วครับน้ำนมดีมากครับโปชาโลเล่ครับ ไม่รู้ว่าในรอบต่อไปไม่รู้จะใส่อะไรดีครับ โอ้กินนมเองได้ด้วยครับเก่งมากเลย น้ำนมดูฐานน้ำนมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ